สวัสดีครับวันนี้จะมารีวิวเหยือกเก็บกาแฟ ตามหลัก kissaten ของญี่ปุ่น นะครับ ผมได้ เจ้าเหยือกตัวเนี้ยมาสักระยะหนึ่งละ แล้วก็ได้ลองใช้กันละอย่างจริงจังนะครับ ผลปรากฏว่าผมชอบมากนะครับผมชอบมาก คือเราได้เป็นของฝากมาจากญี่ปุ่นแล้วก็แล้วก็ได้มาลองใช้ในร้าน นะครับเพื่อนที่เอามาให้ที่เป็นชาวญี่ปุ่นเนี่ยบอกว่า มันเป็นเหยือกเก็บกาแฟตามหลัก kissaten คือการทำกาแฟแบบญี่ปุ่นนะครับหลักที่ว่านี่คือ กาแฟเย็นที่ดีต้องเย็นด้วยตัวกาแฟครับไม่ใช่เย็นด้วยน้ำแข็ง นะครับ ญี่ปุ่นก็เลยคิดไอ้ตัว gadget ตัวนี้ขึ้นมา แล้วก็มัน work จริงๆครับ มัน work มากสำหรับผมนะครับ เพราะว่า ปกติผมจะทำ cold brew นะครับเป็น concentrate cold brew นะครับแล้วก็จะเก็บไว้อีกที่หนึ่งแต่พอย้ายการที่เก็บมาเก็บไว้ในนี้นะครับ ตัวกาแฟเนี่ยคุณภาพ ดี ดีมากนะครับก็คือไม่ลดทอนเลยกลิ่นรสทุกอย่างยังอยู่ครบ เอ่อพอเราเสิร์ฟกาแฟเนี่ยนะครับเราจะเสิร์ฟโดยที่ร้านเรานะครับ เราจะเสิร์ฟโดยถ้าเป็นกาแฟเย็น นะครับ เราจะบรรจุไปในเนี่ยฮะแล้วก็เสิร์ฟโดยไม่ใช้น้ำแข็งเลยนะครับให้ ให้กับลูกค้าที่ ที่มาที่ร้านเนี่ยได้ดื่มแบบ เป็นกาแฟเพียวๆเย็นธรรมชาติโดยไม่ใส่น้ำแข็ง นะครับแล้วผมจะมีอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งเป็นเป็นเป็นการดริปเย็นเดี๋ยววันหลังผมจะมาสาธิตให้ดูนะครับ นี่ฮะในนี้ครับมันจะเก็บความเย็นได้ได้สุดยอดมาก นะครับหมายความว่าถ้าผมแช่ไว้ในตู้เย็น นะครับ พอเราใส่โคบิวลงไปแล้วเนี่ยเราเก็บไว้ในตู้เย็นเลยนะครับความเย็นก็จะเย็นอยู่อย่างเงี้ยตลอดเลย พอเราออกนอกตู้เย็นมาตั้งไว้เนี่ยบางทีครึ่งวัน ความเย็นยังไม่ลดทอนเลยครับมันยังเย็นเจี๊ยบอยู่อย่างเงี้ยครับกาตัวนี้หนักนะครับเนี่ยหนักผมยกเนี่ยเอ็นขึ้นเลย นะครับเซตเอ็นขึ้นเลย มันเป็นกาที่หนักครับแล้วก็ตันๆมีน้ำหนักแล้วก็ตันๆนะครับแล้วก็หนาครับนะความหนาของมัน นะครับเป็นสแตนเลสหนาๆนะครับ เป็นเป็นอุปกรณ์เสิร์ฟกาแฟที่ดีมากเลยครับ แต่มันไม่มีขายในประเทศไทยและผมก็ไม่รู้ว่าในญี่ปุ่นเขาขายกันสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าพอเอามาใช้แล้วเนี่ยแหมมัน มันดีตอนจนต้องบอกต่อจริงๆนะครับ หนักครับ หนัก หนักแบบหนักเลยฮะเป็นของหนัก เพราะนั้นมันจึงทำใบไม่ไซส์ไม่ค่อยใหญ่นะเพราะว่าถ้าใหญ่กว่านี้ผมว่ามันจะหนักหนักจนแบบว่าหนักเป็นภาระครับ ไซส์ที่ใส่วันนี้ประมาณเนี่ยปริมาตรประมาณ ห้าร้อยมิลลิลิตร โดยประมาณนะครับแล้วใส่ใส่ก็ประมาณ ประมาณนั้นนะครับอาจจะเต็มหรือไม่เต็มก็แล้วแต่เรานะครับแล้วก็เย็นเย็นแบบเย็นทั้งวันเย็นชื่นใจเย็นไม่ง้อน้ำแข็งว่างั้นดีกว่านะครับแล้วเราเสิร์ฟเสิร์ฟเราก็เสิร์ฟแบบนี้เลยฮะเทออกมาเย็นๆแบบนี้เลย ให้กับลูกค้าเนี่ยครับ นะมันเย็นเลยฮะเนี่ยเย็นเลยครับเนี่ยความเย็นถ้าจับตัวแก้วนี่แก้วเย็นเจี๊ยบเลย นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ ถือว่าเจอของดีแล้วก็มาบอกต่อแล้วกันนะครับเผื่อบางท่านอาจจะมีพรรคพวกที่อยู่ญี่ปุ่นแล้วหิ้วมาได้ก็ลองลองหามาใช้ดูครับผมว่ามันเป็น มันเป็นเหยือกที่ ก็ไปดื่มกาแฟมาทั่วแล้วกันผมก็เป็นคอกาแฟนะครับ ก็ยังไม่มีร้านไหนที่ยังใช้กานี้นะครับแวบๆมาเห็นอยู่ร้านหนึ่งนะครับ ที่ที่เชียงใหม่ ขอไม่เอ่ยชื่อแล้วกันเป็นเป็นเซียนเลยร้านนี้ก็มีชื่อชั้นระดับโลกอยู่เหมือนกันครับเห็นใช้อยู่ นะครับแล้วก็ผมก็ก็ก็เนี่ยฮะเห็นที่ร้านเราใช้อยู่จากนั้นก็ยังไม่เห็นใครเสิร์ฟแบบนี้นะครับ บางอย่างที่มันเป็นหลักกาแฟ kissaten เนี่ยผมว่ามันดีครับในการที่จะเอามาใช้นะครับเพราะฉะนั้นก็วันนี้มันดีแล้วบอกต่อนี่ฮะเย็นเจี๊ยบเลยนิ้วผมนี่เย็นเลยรู้สึกเลยครับว่ามัน มันเย็นเจี๊ยบเลยโดยไม่ต้องใช้น้ำแข็งนะครับ ขอบคุณครับ